ลองชิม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  อ่ะ ลองชิมลองชิมเลยลองชิมเลย
อ่าเดี๋ยวท่านรองพ่อเหรอ
อ่าลองชิมเลยลองชิมเลยนั่งก็ได้นั่งก็ได้เนี่ยเนี่ย
โอเคก่อนก็ขอบคุณน้องมดนะครับ
เออ
ก็ คิดว่ามันเป็นเหมือนกับน้องสาวเนาะ
นะ
ตอนแรกก็เป็นน้องสาวคนหนึ่งที่ที่ได้มาร่วมงานกัน ก็ ทำให้ทีมงานเราเนี่ยก็ก็มีความสุขนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็เห็นในความสามารถของน้องมดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คิดว่า น้องมดก็คงจะเจริญก้าวหน้า แล้ว ก็ก็คงจะเป็นในแนวนั้นอยู่แล้วครับก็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 ขอบคุณมากๆครับน้องมดประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครับ
อ่า การละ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 
อ๋อ
อ่า
เอ่อก็ ทำงานกับอาร์ตมา นานแล้วนะ
อ่า
มานานแล้วก็ก็ดีใจนะครับที่ก็เป็นอยากเป็นน้องไทยคนหนึ่งนะครับก็ก็ได้ ได้น้องมาเป็นหัวหน้า น้องนะแล้วก็มันเป็น ก็คงจะมาทำให้เอสามเราเนี่ย ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ ก็ขอบคุณที่ที่ที่จะ มาช่วยดูแลแล้วก็ทำให้สามเราเนี่ยให้ให้สามารถที่จะ ดีในทุกๆเรื่องครับ
ขอบคุณน้องมดขอบคุณน้องอาร์ต ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะอ่า
อ่ามอบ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 โอเค
มีหม้อไฟด้วยอ่ะ
อ่ะ
ไม่บังก่อนบังก่อน
อ่านี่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 
ต้องให้ท่านลองแหละลองลอง
อ่ะ
อ๋อ
ใส่
อ่
ท่านรองท่าน
ลอง
า
รองท่านรองมอบอ่าท่านรองมอบ
อ่าท่านเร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 า
โอเคครับ
ท่านเราท่านเรา
มีดอกทานตะวันหมายถึงความสดใสแล้วก็มีมี
อ่าหนูหนูหนูต้องไปยืนตรงนู้นหนูหนูหนู
อ่า
พลัง อ่า
ไปสู้ที่สอง
เอาถ่ายรูปด้วยถ่ายรูป
พี่มาด้วย
เอาภาพนิ่งด้วยภาพนิ่งด้วยเออโอเคโอเคโอเค
อ่า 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 อ่า
อีกอีกรอบอีกอีกรอบ
อ่า
มีมีอันมีอันของขวัญให้
อ่า
อ่าโอเค
อันนี้จากเอสามนะครับ
อันนี้ของพวกเราทั้งหมด อ่า
อ่า
ขอบคุณครับ
ถ่าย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 
อ่ะทีละคนทีละคน
ไอ้ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มือช้าเลยเดี๋ยวพี่
อ่า อ่ารับยาวิชิตรับยาวิชิตอ่า
อ่า โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมดมากมากจริงๆ คือใช่ใช่ คือทำงานสบายใจมากเลย กับมดอ่ะ